เดี๋ยวก็เอาดาบโคคุชิโบแทงหน้าแม่งเลย
แล้วออกได้ไหมล่ะ
ฮ่าฮ่านี่ไงล่ะ
อันนั้นมาไมโลโอ้ย
จิ้มหน้าได้เหมือนกันเลยนะ
แต่มันไม่
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีแอนิเมชันในการในการฟาดนะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
โอ้ไม่เกี่ยวกับยุคไซโชเลย
ใช่ไทโชเหรอไม่ใช่นี่เหรอ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไลเซเบอร์
เออ ไม่ใช่ไทโชเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไหมไม่ใช่หมายหมายถึงหมายถึงยุคที่ทันจิโร่มันอยู่ไม่ใช่ไทโชไม่ใช่เหรอ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาจะเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้อะแต่ไม่น่าใช่ไทโชวะ
อืม
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยตามมังงะจะดับไปแค่ศูนย์
จำไม่ได้ ศึก
ตามตามแค่มังงะโตเกียวรีเวนเจอร์อ่ะอ่ะ อืม โอ้แหลก
คุณองุ่นน่ะได้ตายไปแล้วข้าอยู่ที่ต่ำกว่า ข้าได้เปรียบใช่เหรอวะ
โอ้ไม่เกี่ยวกันเลย
<laughs>
เฮ้อ
แทงเขาที่อก
คุณแทงไหล่ผมอ่ะผมไม่ตายหรอก
ต้องใช้ที่หัวใจเหรอ
ไม่ กูไม่มีหัวใจ
เอาแล้วแล้วยังยูชีวิตรอดมาได้ไง้เนี่ย
โอ
หัวใจผมอยู่ที่เขาหมดแล้วโอ้ยอะ
มุกเฮียอะไรวะเนี่ย
เขาหนีผมไปแล้วอ่ะ
ก็ตามไปดิ
ขี้เกียจจังเลยครับ
เอาก็ก็อยู่ตรงนี้ดิไม่ต้องไปไหนหรอกเอา
เอา
เอา
ได้เลยอยู่ตรงนี้เลย
<laughs>
มันจะรำคาญเราอะพี่
รำคาญดิรออะไรอ่ะ
อืม
อ่าจะไปคนนี้แล้วกัน
โอเคดีขึ้นเยอะ
ก็